สวัสดีครับ ช่องเอกลำเพลินโชว์นะครับผม มื้อนี้ได้มาถ่ายคลิปแล้ว
ใส่กางเกงเราเป็นเวลา
ใส่แล้ว เอื้อยท่วง หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นเวลา 2 อาทิตย์ครับผม เพราะว่าซ้อม
กินไปค่ะ มากินข้าว
ซ้อมเมื่อย ถ่าย เขาละลมมาถ่ายบ่
ฮะ บ่
ถ่ายทุกวันไหม ถ่ายทุกวันไหม
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ถ่าย 2 อาทิตย์ครับ ทั้งซ้อมเมื่อยแล้วก็ทั้งบ่มีเวลานะครับผม กะถ้าถามว่ามีบ่ก็มี ก็เอาเวลาไปนอนครับผม <laughs> กะดีแล้วครับ กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ออกงานวันแรกนะครับ ที่บ้านโสกคองนะครับผม ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามครับ งานวันแรกนะครับ วันนี้ชมฟรีทั้งหน้างานแล้วก็ไลฟ์สดนะครับผม เขาถ่ายเด้ สวัสดีพ่อนั่นค่ะ สวัสดีครับ กินข้าวอีกแล้ว ป้าคือกินดูแท้ อยู่ครัวมีอะไรกิน อยู่ครัวมีอะไรกิน โอ้ย บ่คือกันให้ สาย โอ้ย เอา แม่นผีเปรตยังมาหอยอยู่หั่นนะ
อย่ามาบูลลี่ ออกจะน่ารัก
อย่าว่าสิแต่งหน้าละเด้อ อ้ายแต่ง 2 ทุ่ม
เขาก็หมั่นเนาะว่าเขาแต่งตัวเร็ว
หน้ามันเปื่อยจ้ะ ไฟยังไม่ติดเลย
เฮ้ย ฉันลืมซื้ออันนี้
สะออนพัดลมมาอะไร
รองพื้น
ไปเอานู่น ไม่มีหรอก
อะไร
เจมิ
ใช้มือเล็กกับ
นี่นะครับ เออ ถ่ายหน้าเวทีไหม นี่ มาอยู่นำกันแล้ว <laughs> กำลังพากันเตรียมของครับ เป็นงานแรก คุณน่ะนางงาม จีจีหน่อย ทำไฟหน่อย อ๋อ นี่สถานที่หน้างานนะครับผม ไปเบิ่งคนปูสาดก่อน ก็สิเต็มแล้วครับ งานฟรีวันนี้ กำลังติดตั้งเวทีนะครับผม อีกอย่างที่ผมบ่ได้ถ่ายคือพื้นที่ผมเต็ม <laughs> พื้นที่ผมเต็ม โทรศัพท์เครื่องนี้ใช้มานานแล้วครับผม บางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถลบได้ คือช่วงไปเรียนจั่งซี้ มาเรียนมหาลัย เรียนมัธยมจั่งซี้ ผมเสียดาย มันเป็นความทรงจำของผมเนาะ โอ้ย ตอนนี้สาดเยอะแล้วนะ สาดเยอะแล้ว เวทีตั้ง 100% เลยตัวมื้อนี้แม่นบ่ จริงๆด้วยวันนี้ตั้ง 100% นะครับผม ตั้งได้เต็มเลย พื้นที่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็บ่ได้ว่าเละบ่ได้หยังเดะเพราะว่าฝนมันก็ตกแหน่ก็เป็นซุ่มๆครับผมก็พอได้พอได้ นี่ บรรยากาศหน้างาน ถ่ายหน้าเวทีไว้ก่อน ปึ๊บ นี่ล่ะ ผมเต้นอยู่ฝั่งนี้เด้อครับผม ผมกำลังจะตัดคลิปที่ตัวเองร้องเพลงลงใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมกำลังจะโปรโมตเจ้าของไปนำนะครับผมก็อยากฟังคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงบ้างกับโชว์ที่ผมได้รับมอบหมายและโชว์ที่ผมแสดงไปพอถูกใจพอหยังบ่ แต่ได้ยินแว่วๆมาว่าบอสโจชมว่า หายใจทางไหนวะหายใจทางผิวหนังติเพราะว่าเพลงที่ผมร้องเป็นเพลงที่ ไม่มีหาท่อนที่หายใจยากมากครับผม ก็อยากไปดูหน้างานอยู่ดี ยังครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ศาสตร์ใดเนาะสิให้ทิปเฮามื้อแลงนี่ ศาสตร์ใดเนาะ อิหยังนี่บลาวหลานสาว หลานเจ้าอาวาส <laughs> มื้อแลงสิขอเสียงอันหลาน เจ้าอาวาสแหน่เด้อสิว่า <laughs> ดอกคูณบ้านไผ่โอ้บ้านไผ่มาไกลนะเนี่ย แม่ติ๋มว่าซั่นเนาะพากันมาพู้นมีฮอดลำมันมาเสียบไว้ มื้อแรกแหกมานครับผมสาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลที่2นะครับผมมาแสดงที่นี่แหละครับจังหวัดมหาสารคามครับผมจั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงนะครับเด้อ เบิ่งซอยกันไปฤดูกาลแรกเลยสำหรับผมอยู่ มาปีที่2ครับผม วันนี้คืองานแรกนี่ผมชอบไอ้ตัวใหญ่ๆนี่มากเลย มันน่ารักมันสวยดีผมไม่คิดว่ามันจะมีแต่มันมีจริงๆมันตัวใหญ่แฮงเลยครับตัวใหญ่กว่าคนอีก นางใส่เนาะพระเอก มาโพดแท้กระจกนั่น
ฮะ
สิให้ผู้อื่นส่องนำ
เอารถมาเองเนาะก็เลยเอาใหญ่มาเลย
โพดเนาะกระจก
มีอันเดียว อย่างนี้แหละมันค่อยเห็นทั้งชุด
คือสิดีแท้กระจก ไหนเต็นท์ตัวเองอยู่ไหน
นี่
ข้างในบ่
นี่
ฝนสิตกบ่ล่ะมื้อแลง
แต่คือกัน
มันคือเป็น มันก็มืดแล้วล่ะเนาะ หาเราถ่ายคลิปเด้อย่างดูแท้วะ
มันก็กินฮอดคนเนาะ
อ่ะ ย่างดู นี่พอกันใส่มาแล้วนะครับ
ยี่บาลี ไม่ บ่ได้ไปบาทบ่ได้บาท
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเต็นท์ผม ปีนี้เต็นท์ผมสีออกเหลืองๆนะครับ นู่นเหลืองๆนู่น ผู้ใดน้ออยู่ใกล้นี่ พี่น้ำหวานบ่ เอาปีนี้เป็นสาวกางเต็นท์ติ โอ้ย มารับงานหลายสิเอาไว้ใช้เงินนะ
เอาไปใส่นี้
โอ้ย มาอยู่ใกล้เขา ไว้เขาย่างเลยเด้เตง
ไหน
เขานี่ล่ะ
ที่จริงจะเองน่ะ ยังไม่มีที่อยู่นะ อันนี้แบ่งให้เฉยๆนะเนี่ย
ไม่ได้ ต้องแบ่ง
ที่จริง
ต้องแบ่งอยู่แล้ว
ให้นะเนี่ย
ต้องแบ่งอยู่แล้วแหละ เป็นผมมีป้ายชื่อเหมือนเดิมนะครับ เป็นป้ายของปีเดิม ปีเมื่อกี้ยังใช้อันเดิมนะครับ อยู่ใกล้พี่น้ำหวานนะครับวันนี้ ถ้าลบมาแล้ว เขาก็ยังถ่ายคลิปคือเก่า
พระเอก
ครับ กินเลยครับ ยังเดินอ้อมเวทีล่ะ
มาพระเอกกินข้าวน้ำนั่ง
ครับ กินเลยครับผม ย่างอ้อมเวทีละมื้อนี้
เอาเอกมันไม่ได้ไปคลิปเอก
บ่ ยังบ่ฮอดดอกครับ อีกครึ่งชีวิตนาที ถ่ายหมดแล้ว ตอนนี้เดินอ้อมเวทีหมดแล้ว <laughs> บ่กล้า ปีนี้รถพระก็ทำใหม่นะครับผม ติดป้ายใหม่ ติดอีหยังใหม่ เหลื่อมเลย มื้อวานผมเห็นเขาเจ้าล้าง มื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับผม พูดคุยกัน เพราะนั่นอยู่นี่ครับ ใช่ครับ เดินไปเลย แล้วก็สวัสดีพ่อๆแม่ๆทุกคนที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะครับผม สวัสดีครับ